ค่ะ เรามาดูลุงเขา ตัดหญ้านะคะ แล้วก็สวนที่เขา ปลูกนะคะ นี่นะคะ ชีวิตประจำวัน คือต้องตัดหญ้านะคะ ตกใจ ฝนลงนิดนึง
อ้าวลงเหรอ
ลงนิดนึง ตอนนี้ฝนกำลังจะมาแล้วนะคะ นี่นะ ให้ดู ท้องฟ้านะคะฝนกำลังจะตกแล้ว ถ่ายลงเขาอีกแป๊บหนึ่งนะคะ สั้นไปหน่อย ก็จะมี สวนดอกไม้ของเขานะคะดอกยังไม่ออกเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็นี้นะคะเขาปลูกอันนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นต้นไม้ที่ลุงเขาปลูกนะคะอันนี้คือต้นอะไรอ่ะ
มะลิ
ต้นมะลิค่ะมะลินะคะ
คนหอมมากเลย
มะลิ หอมมากเลยลุงเขาบอกหอมมากเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ตัดหญ้าไป เครื่องตัดหญ้าแบบง่ายๆนะคะ
เครื่องตัดหญ้าไม่ต้องไรใช้น้ำมัน
ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยค่ะ แค่ทำอะไรชาร์จแบตเหรอ
ชาร์จแบต
ชาร์จแบตอย่างเดียวอันนี้เหมาะมากนะคะแบบ มีบ้านแบบสวนเล็กๆหรือว่าปลูกหญ้าอย่างเงี้ยใช้เครื่องนี้ก็ดีค่ะ นี่ง่ายๆ
เนี่ยแบตมัน
เขาก็ชาร์จแบตนะ นี่นะคะ
เนี่ยแบต
นี่ อันนี้ลุงเขา สาธิตการชาร์จแบตนะคะ โอเค โอเคนะคะ ดูฟ้าก่อน
ฟ้ามืดแล้ว
ฟ้ามืดแล้วนะคะฟ้ามืดมากๆแล้วตอนนี้ ต้องจบวิดีโอแค่นี้ก่อนนะคะไม่ไหวแล้วกลัว เดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อไปนะคะมาตามวิถีของลุงเขาลุงเขาจะต้องทำ อะไรอีกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะปลูกอะไรอีก